สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็วันที่ 7 วันจันทร์วันที่ 7 เดือนมิถุนายนเนาะครับเนาะ พ.ศ. 2564 มื้อนี้แอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมหาเลาะเห็ดอีกคือเก่าครับ เคยได้ครับ เห็ดมันดินซุ่มแล้วก็ติคงสิออกอีกเนาะครับเนาะ เห็ดไข่อยู่วัดดงตาวครับ เห็ดไข่ เพิ่นว่าเห็ดขมอยู่เลาะทางต้นยูคาก็มี เพิ่นว่า แต่หาเลาะเห็ดขม เห็ดขมต้นยูคาครับเนี่ย ต้นยูคาเห็ดขมก็ออกดีอยู่เพิ่นว่า เทื่อได้ไปต้มก้อย ต้มดีๆก้อยเพิ่นว่า ต้มดีๆจุแจ่วก็ได้ ต้มดีๆจุแจ่ว <coughs> เดี๋ยวแอดมินพาหาเห็ดไข่ครับ เห็ดขม เห็ดไข่ <coughs> อาจารย์เพิ่นเคยได้อยู่นี่ เห็ดขม เห็ดไข่ มามื้อนั้นก็พ้อสามสี่ดอกอยู่ครับ ตาดีก็ได้ ตาใบ้ก็เสีย เห็ดเผาะก็ออกครับ เพิ่นว่าทันได้ออกอยู่ ดินมันซุ่มสิอาจสิออกเห็ดเผาะอยู่บ่จักครับ ดินมันซุ่ม พ่อใหญ่อาเพิ่นว่าอยู่เลาะใต้ตารางกุดก็ออกว่าซั่น ยามมันออกมันก็ออกหลายอยู่เพิ่นว่า นี่เด้ครับ พ้อแล้วครับ ดอกหนึ่ง พ้อแล้ว พ้อแล้ว ตารางกุด พ้อครับ ที่ตารางกุดครับ พ้อดอกหนึ่งแล้วครับ มันสิออกอีกก็ได้ครับนี่ ดินซุ่มอยู่ ดินซุ่มแถวนี่ นี่ตารางกุดครับ ตารางกุด เห็ดไข่ดอกมันใหญ่ครับ นี่ตารางกุดเพิ่น นี่กุดน้อยครับ กุดน้อย ตารางกุดเพิ่น นอนเฝ้ามันก็สิได้ยินเสียงดังป๊อดแป๊ดแป๊ดขึ้นแล้วนี่ ครับ แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดอยู่ตารางกุดน้อยครับ อยู่ตารางกุด อันนี้ครับ อยู่ตารางกุดครับ แอดมินได้ดอกหนึ่งครับ ตำแจ่วกับคงสิอิ่ม มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 7 ครับ วันจันทร์ที่ 7 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 เนาะครับ มื้อนี้ก็แอดมินก็สิได้พาเลาะ ได้แล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ได้ดอกหนึ่งแล้ว ครับช่วง เช้านี้ก็สิ ปั้นช้างน้อยตามเคยครับ เมื่อวานนี้ก็เก็บรายละเอียดรอบที่สอง มื้อนี้ก็สิรอบที่สามครับมื้อนี้รอบที่สาม มื้อนี้รอบสามก็สิ เก็บรายละเอียดครับเมื่อวานนี้แรกเห็นได้รอบที่สอง ถ้าถึงสามรอบที่สามก็คือเอาเลยครับแรก เก็บรายละเอียดเอาเลยรอบที่สามครับมื้อนี้ก็สิ เก็บรายละเอียดตัวที่แรกก่อนครับ มื้อนี้เก็บรายละเอียดตัวที่แรกก่อน แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมหาเลาะเห็ดครับเที่ยมีเห็ด เมื่อวานก่อนนี่ก็ได้ 3-4 ดอกครับมื้อนี้ได้ ดอกเดียว ฝนตกอยู่เมื่อวานนี่ครับดินซุ่มอยู่คงสิได้ออกหลายดอกมื้อรุ่น คงสิออกหลาย มื้อนี้ก็ เทียนพ่นใบตองก็จังเห็นครับเทีย <coughs> สถานที่วัดเพิ่นก็น่าอยู่ครับมีวิว เป็นวิวรอบไปด้วยภูเขาครับ ด้านทิศตะวันออกครับด้านนี้ทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกนี่ก็เป็นอำเภอคำม่วงครับมีภูเขา รอบครับ ด้านทิศตะวันออกครับมีภูเขา แต่ปกคลุมไปด้วย เมฆหมอกครับฝนตกแห้ง เดี๋ยวไปทางทิศเหนือก็บ่ชัดเจนปานใดครับ มีหมอก ศาลาน้อยเพิ่นครับ อาจารย์เพิ่นว่าคันออกก็ออกไปหมดครับมันเป็นดินเหลืองแล้วแถวๆ ศาลาเพิ่นออกเป็นแถวคือจังวานใบเพิ่นว่า ออกเป็นแถวยามออกครับ แอดมินก็สิได้ คงสิได้เห็นอยู่ดอกครับบ่ได้ไปง่ายดอกยังอีกดนอยู่ครับจังสิได้ไป ด่านเม็ก เพราะว่าแอดมินก็ยังสิได้เฮ็ดช้างน้อยแล้วก็ ปั้นหงส์อีกอยู่ครับ ก็ยังสิ อยู่หลายมื้อหลายวันอยู่ครับ ก็คงสิเห็น เพิ่นว่าเห็ดออกหลายก็คงสิเห็นครับ เพิ่นว่าเลาะหัวคู่ก็หลายยามออก <coughs> ด้านทางทิศเหนือวัดของเพิ่นก็ ล้อมไปด้วยภูเขา เทือกเขาภูพานครับ อุทยานแห่งชาติเทือกเขาภูพาน โดยรอบไปด้วยภูเขาครับ วัดเพิ่นครับ มีวิวงามครับ ด้านทิศตะวันออกก็ทางด้านทาง อำเภอคำม่วงครับ ด้านนี้ครับ อำเภอคำม่วง <coughs> มีป่าอ้อยป่ามันครับงาม ได้เห็ดดอกหนึ่งมาอ้างครับ บ่ทันได้ออกหลายครับ ได้เห็ดดอกหนึ่ง <coughs> ครับ ถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับช่องสังวาลงานปั้น ครับกดตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ แอดมินก็สิได้พาปั้นช้างน้อย เดี๋ยวแอดมินสิพาเลาะไปเบิ่งโฉมหน้าช้างน้อยครับกำลังตกแต่งเก็บรายละเอียดครับ กำลังเก็บรายละเอียดช้างน้อย <coughs> อีกบ่โดนก็คงสิแล้วครับ <coughs> ถ้าฝนบ่ตกไรครับเมื่อวานฝนตกไรครับเมื่อวานนี่ พายุมาแฮง <coughs> หาเห็ด เพิ่นว่าเห็ดเผาะเลาะที่แถวทั้งหลังคูก็หลายเพิ่นว่า เห็นแต่ดอกแก่ดอกเก่า <coughs> ครับ ด้านรอบ วัดของเพิ่นก็มีแต่ภูเขาครับภูเขางาม ดอกเห็ดใหญ่ครับ ภูเขางามดอกเห็ดใหญ่ รอบไปด้วยภูเขาวัดของเพิ่นรอบไปด้วยภูเขางามครับ เป็นวิวที่งามที่วัดบ้านเพิ่นครับ บ้านดงตาว วัดบ้านดงตาวอำเภอสามไส้ครับ ครับถ้าหากสนใจ กดไลค์กดแชร์นำด้วยครับที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวแอดมินก็สิพาเก็บเห็ด ส้ม ในที่วัดของเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเห็ดออกหลาย คงสิลุ้นนำกันครับ แถวๆนี้เพิ่นว่าแถวๆนี้ไปนี่เพิ่นว่าคันยามออกเป็นแถวคือจังกล้าไว้นี่เพิ่นว่า ออก แต่ว่าแอดมินก็มาเลาะเบิ่งทันได้ออกครับ ดินซุ่มก็คงสิบ่ดนครับดินซุ่ม คงสิบ่ดน <coughs> มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 7 ครับ เดือนมิถุนายน วันจันทร์ที่ 7 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 แอดมินก็ได้พาเลาะแต่เช้าครับมื้อนี้ครับ มีภูเขาครับ ภูเขางาม ภูเขางามทั้งครับ อยู่ทางด่านเม็กครับ ทางครับ ทางชี้มือไปทางด่านเม็กครับ อยู่ตรงดอกเห็ดครับ ด่านเม็ก แล้วจากนี้ไปก็สิได้ขึ้นด่านเม็กนะครับ แล้วจากบ้านดงตาวไปครับ สิได้ขึ้นด่านเม็ก <coughs> อยู่ด่านเม็กก็มีพระสามองค์ อาจารย์เพิ่นเทรอไว้ ถ้าให้ผมไปตกแต่งเก็บรายละเอียดครับ พญานาคห้าเศียรกับบุดดาเบบี้องค์หนึ่งครับ พระพุทธเจ้าน้อย ก็สิยังอีกดน จั่งสิได้ขึ้นไปครับ ว่าเหลือนกยูงครับ อยู่นี่เหลือนกยูง หากสร้างแล้ว แอดมินได้ว่าตัดออก ตัดนกยูงออกครับ เหลือหงส์ แอดมินว่ามันติดนโพด ว่ามาลัดคิว ลัดคิวก็ติต่อเนื่องไปเรื่อยหลายก็ติบ่ได้ขึ้นไปง่ายครับ ติบ่ได้ขึ้นไปด่านเม็กง่าย เพิ่นก็รอ อาจจะมาลัดคิวให้แค่หน่อยๆ ก็ติยืดเยื้อไปหลายอย่างโพด ผมก็ขอตัดออก เอาโอกาสหน้า ผมว่าเอาโอกาสหน้า <coughs> จั่งปั้นนกยูงให้ ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ได้สองอย่างนั่นล่ะ แอดมินก็เลยว่าให้ผู้อื่นนำแหน่ <laughs> ผู้อื่นก็เป็นหงส์ เพิ่นสิเป็นนกยูง เป็นช้าง เป็นพระนั่นล่ะ ผมก็เลยขอตัดออก เพิ่นสิช้าเวลาไปทางอื่นเขาเจ้าก็รออยู่ครับ แอดมินก็เลยขอตัดเป็นนกยูงออกครับ นกยูง เพราะว่าหงส์บ่ใครได้มีผู้ใดปั้นครับ ผมว่านกยูงก็มีแล้ว ก็เลยอยากเอาหงส์ก่อน มาชมต้นไม้นำกันครับ ต้นโพธิ์ใหญ่ที่เพิ่นให้โชค ผมก็โชคให้โชควางแอดมาเอากับแอดมินรุ่งเรือง 59 ครับ แอดมินก็ได้มาเอาอยู่นี่แล้วครับ มื้อนั้นเบิ่งจังหนึ่ง แอดมินรุ่งเรืองว่าเป็น 7 71 แอดมินรุ่งเรืองว่า แต่แอดนี่ก็เห็นเป็นเลข 5 มาเบิ่งผู้เดียวก็ว่าเป็นเลข 5 เป็นเลข 5 แล้วก็มาตีเป็น 51 แต่ว่ามันก็ออก 45 54 45 แต่นี่แอดก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมเบิ่งอีก ช่วงเช้าเนาะครับ บัดเทื่อมีตัวดีตัวเด็ด เพิ่นยังฝากยังฝังไว้เนาะครับเนาะ เบิ่งผู้ดีตาดีก็ขอให้วิจารณญาณเอานะครับเนาะ ถ้าหากเห็นตัวใดสวยๆงามๆก็เน้นโลดครับ เพราะว่าหลวงปู่หลวงตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวบุตรเทวดาเพิ่นก็ยังสิงสถิตอยู่ต้นนี้อยู่ครับ เพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภเฮาอยู่ดอก ถ้าหากเฮาตาดีก็พิจารณาญาณเอาครับ พิจารณาเบิ่งว่า จุดที่ผม ถ่ายอยู่นี่มัน คือเลขหยังครับคือเลขหยังก็ตีเอาครับ มือบ่เที่ยงบันไดครับบ่มีขากล้องครับ <laughs> ให้ตีเอาครับถ้าหาก เห็นจุดที่ผมถ่ายอยู่นี่ครับ เพิ่นก็คงที่ให้อยู่ดอกใกล้เคียงครับแต่ผู้เอาบ่เป็นครับ แอดมินก็ได้แอดมินลุงเรื่องก็ได้71ขัน72 73 37 27 17ซื้อกลับซื้อหยังก็ที่อาจที่ได้ครับ ซื้อกลับบ่เป็น <laughs> กันว่าซื้อตรงๆไปรถครับ ถ้าหากผู้ซื้อเป็นก็อาจจะได้ครับ <coughs> จุดนี้ครับจุดที่ท่าแป้งมือนั่นครับจุดนี้ครับ จุดท่าแป้ง ถ้าตาดีก็ ส้มมาแล้วครับพิจารณญาณเอาครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเฮาที่ไปรุ่นอีกงวดหน้าครับ แต่งวดหน้าแอดก็ติได้พาเอาอีกอยู่คือเก่าอยู่ครับเพราะว่า มันไกลอยู่ครับเพิ่นก็คือติให้อีกอยู่เพิ่นก็ให้อยู่แต่เฮาเอาบ่ได้เอาบ่เป็นครับ เอาตาบ่ถึงครับ เพิ่นให้อยู่ เบิ่งคักครับถ้าหาก ผู้ตาดีก็อาจสิจับได้ครับ แอดมินก็มาเอาอยู่นี่แหละครับแอดมินลุงเรื่องหาเก้าครับ แต่ก็สุยปิ๊บสุยปิด ขนขูกันเถอะถ้าเป็นยิ่งนก ขนขู ตาดีๆเบิ่งเอาครับพิจารณาเอาครับ ถ้าหากสนใจกดไลค์กดแชร์นะครับส่องสังวาลงานปั้นกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปนะครับแอดมินก็ติได้พาท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำกันอีกงวดหน้าครับ คลิปหน้าแอดมินก็ติได้เอาอีกคือเก่าครับเพราะว่าท่านได้ไปง่ายหรอก แอดมินก็ว่าใกล้อยู่รถ อยู่ต้นโพเพิ่นนี่ก็ใกล้อยู่ คิดจะเอาว่าเป็น แอดมินก็เห็นเป็นรูปคล้ายๆคือเด็ก1กับ7แต่ถ้าหากท่านผู้ชมก็ พิจารณาญาณนะครับ บางเทียตาดีก็ได้เพิ่นว่าตาใบก็เสีย พิจารณาญาณนะครับเด้อขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญถือเลขถูกหวย ลำรวยๆถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นละครับปราศจากโรคโควิดทุกคน ขอให้มีเงินมีทองใส่เหลือทองเหลือไทยเหลือใส่เหลือสอยนะครับเด้อ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคน ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ